หรือยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันเสาร์ นะวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ อ่า อ่าแม่ชีอยู่นี่ ครับ เอาแมวไปตัว อ่า ครับ ไอ้ยะ อันนี้ ทาน ครับ อ่า ครับอ่าเดี๋ยวให้โมทนาเอาทีเดียวนะครับ ครับเมื่อวานก็ธรรมสัญจรนะครับ พอดีผมไปเห็นวันวันแรกเราไปกี่รูปนะครับ สี่หรือสาม ถ้าเราไม่ไม่ได้เซ็นกันทุกรูปนะเขาลงไปหนึ่ง อ่าเราก็เสียเปรียบนะครับ เราไปสี่เขาลงให้หนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้เซ็นชื่อ ครับ เราก็เสียจังหวะไป เดี๋ยวไปประท้วงตัวเอกใหม่ ครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรัตนตรัย ครับระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระเจ้า พระพุทธ พระสงฆ์พระ อริยสงฆ์เจ้า เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ กราบ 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 อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบ สวากขาโตภ ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ สมาทานศีลเบญจศีลพร้อมกันนะครับมีอยู่สองรูป แล้วก็รับศีลแปดนะ สามสามสาม แม่ขาวนี่ศีลแปดหมดเหรอ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายา ติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิเสลนะสุขติยันติสีลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
สาธุสาธุสาธุ ครับทุกท่านกล่าวนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิสปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานันจะ ปิยชนานัง กาลคตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ เพื่อแด่ญาติแด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับช่วยกันประเคน เอา
เลื่อนเลื่อนไป
ครับ ถวายข้าวปลาอาหารไปก่อน ถวายข้าวก่อน ครับเสร็จแล้วกล่าว ขออนุโมทนาส่วนบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ในเช้านี้ก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ <coughs> อยู่ในวัดก็ดีหรือว่าฟังอยู่ทางบ้านก็ดีวันนี้ก็ได้มีเจ้าภาพ ที่ได้ผ่านไลน์ทาง โอ เอ ก็ของศาสนกิจครูบาอินทรในวันนี้ในเช้านี้ก็มีเจ้าภาพ ปล่อยปลาในวันนี้ก็มีคณะของคุณ พรชุลีไตรสุริยธรรมมาจากจังหวัดปทุมธานีก็เป็นเจ้าภาพปล่อยปลา จำนวนห้าสิบหกตัวในวันนี้แล้วก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ได้ร่วมสร้างพระพุทโธอิติปิโสภควาจำนวนปัจจัยก็ หนึ่งพัน บาท ก็ขออนุโมทนากับคุณพรชุลีไตรสุริยธรรมมาจากจังหวัดปทุมธานี ไว้ในโอกาสนี้ ก็ศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารในช่วงเช้าก็วันนี้ก็ดี <coughs> ก็ขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ การที่เราได้สร้างคุณงามความดีไม่ว่าจะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ภาวนาก็ดีเขาเรียกว่าเป็นธรรมะอันดีอันเลิศที่พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นหิริโอตตัปปะก็ดีการ ละจากบาปทั้งปวงการที่ไม่ทำบาปความละอายก็ดีในสิ่งต่างๆที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอน ชาวโลกแล้วก็หมู่สัตว์ทั้งหลายให้มีธรรมะ เป็นที่ตั้ง มีจิตใจอันขาวสะอาดเขาเรียกว่าพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ใน โอวาทที่พระพุทธองค์ได้ตรัสให้กับพระภิกษุก็ดี ศรัทธาญาติโยมก็ดีมหาชนทั้งหลายก็ดี สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงก็ถือว่าเป็นธรรม อันยิ่ง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม อันนี้ก็เป็นธรรมอันยิ่งสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงในวันมาฆบูชา ในครั้งนั้นแล้วก็ถือกันมา ได้สอนธรรมมาเป็นพระอัครสาวกต่างๆก็ได้นำคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์นี่แหละได้สืบทอดกันมาเท่าทุกวัน ของที่เราได้ นับถือในพระพุทธศาสนานี้ การที่จะสร้างความดีนี้ศรัทธาญาติโยมคนดีนี่ทำดีได้ง่าย แล้วก็คนดีนี่ก็ทำชั่วได้ยากก็หมายถึงว่าคนที่มีจิตใจอันงามนี่จะสร้างคุณงามความดีต่างๆเนี่ยทำได้ง่าย เพราะว่าเราเนี่ยได้น้อมจิตน้อมใจโอปนยิโกเนี่ยเข้ามาสู่ในจิตในใจในเรื่องธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็ดีมีความเมตตามีความกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่ามนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน เรามีความเมตตากรุณาเขาเรียกว่าเป็นธรรมอันประเสริฐ เขาเรียกว่าพรหมวิหารธรรม ธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเป็นธรรมอันเลิศ เมตตาความเมตตาในสิ่งที่เราได้เมตตา อนุเคราะห์สงเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ยากไร้ก็ดีมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีเราไม่ไปเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเราให้แต่ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ ไม่ว่าท่านจะโดนธรรมชาติทำลายมาก็ดีไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยก็ดี วาตภัยก็ดีอัคคีภัยก็ดีปฐวีภัยก็ดีเราได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ สร้างคุณประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์แล้วก็สร้างคุณ ในธรรมะในวัดวาอารามขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างวิหารลานเจดีย์พวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้ที่ทำดี คนดีนี่ทำได้ง่ายหมายถึงว่าจิตใจของเรานี่แหละอยู่ในธรรมะ อยู่ในธรรมทั้งปวงที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสั่งสอนของไว้ อย่างคนชั่วนี่ทำดีได้ยากก็หมายถึงว่าจิตใจของของคนชั่วนี้เขาก็ จะไม่นึกถึงซึ่ง บาปหรือว่าอกุศลต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกระทำลงไปโดย ขาดสติสัมปชัญญะโดยความอวิชชาเข้าครอบงำโดยที่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั้นมันถูกหรือผิด เป็นอวิชชาเขาเรียกว่าความไม่รู้ ความเห็นที่ว่าเราทำอะไรลงไป สิ่งนั้นที่กระทำลงไปนั้นจะเป็นผลต่อภายภาคหน้าหรือว่าเป็นผลในปัจจุบันเขาเรียกว่าอวิชชาเข้าครอบงำอุปทานทีนี้ก็เข้ามาครอบงำเราอุปทานก็หมายถึงความยึดมั่นถือมั่นยึดติดนั่นเองอุปทาน พระพุทธองค์ทรงให้ละส่วนนี้ แล้วก็มันก็จะเกิดตัณหาเกิดขึ้นตามมา ตัณหาความทะยานอยากในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสต่างๆนี้เกิดกามคุณเกิดขึ้น กามคุณทั้งห้านี้แหละพระพุทธองค์ว่าให้ตรัสให้ ขจัดมันออกไปเสีย เราจะขจัดได้ยังไงแต่ถ้าเราเป็นคนดีก็สามารถ ขจัดสิ่งพวกนี้ออกไปได้กามคุณทั้งห้านี้เป็นคุณ กามนี่ก็คือความใคร่ใคร่ในคุณใคร่ในรูป รูปมีวิญญาณก็เหมือนกับที่มีชีวิตมีวิญญาณเหมือนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายเราไปหลงในรูปรูปไม่มีวิญญาณก็อย่างเช่นพวกแก้วแหวนเงินทองเป็นต้น บ้านที่ดินอย่างนี้เป็นต้นเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างนี้เราไปหลงในรถก็ดีไปหลงใน รูปที่ไม่มีวิญญาณก็ดีแล้วก็มายึดเป็นอุปทานเกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าการที่ เรา ที่ว่าได้เป็นคนชั่วแล้วก็ทำดีได้ยากเพราะว่าเราไม่ได้ขจัดความโทสะโลภะ โมหะราคะตัณหาให้มันออกจากตัวเราไป เพราะสิ่งทั้งหมดนี้ <coughs> เขาถือว่าเป็นฉายา ฉายาก็คือเงาเงาติดตามตัวเราไปทุกขณะไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำต่างๆนี้ กิเลสพวกนี้มันจะอยู่กับตัวเราเป็นฉายาเป็นเงาติดตัวเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะขจัดมันได้ยังไง พระพุทธองค์ก็ได้สอนธรรมให้เรานี่แหละยึดถือธรรมหิริโอตตัปปะความละอายชั่วกลัวบาป อ่าแล้วก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพลอยยินดีมุทิตาพลอยยินดีกับสิ่งที่ บุคคลเขาทำดี ไม่พลอยยินดีกับคนที่ทำไม่ดีก็คืออยู่เสมอต้นเสมอปลายก็คืออุเบกขานั่นเองอุเบกขาการวางตัวเป็นกลางๆที่พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมก็ว่าธรรมชั้นสูงชั้นพรหมพรหมวิหารธรรมเขาเรียก อันนี้ก็คือเรื่องธรรมแล้วก็เมื่อมีธรรมะแล้วเราก็ต้องมีสัจจะศรัทธาญาติโยม เราก็ต้องมีสัจจะกับตัวเองมีสัจจะต่อบุคคลอื่นมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตนเองก็หมายถึงว่าเราตั้งสัจจะอธิษฐานเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราจะไม่ลักทรัพย์ เราจะไม่ประพฤติผิดในกามเราไม่ประพฤติผิดทางวาจามุสาวาท พรุสวาทก็ดีพูดเท็จก็ดีอันนี้เราก็ตั้งจิตตั้งใจสัจจะของเรามันต้องมี เกิดสัจจะในตัวเราตั้งปณิธานเอาไว้สุราเมรัยก็ดี เราก็ตั้งจิตตั้งใจสัจจะว่าเราจะไม่ดื่มเราจะเลิกอย่างนี้เป็นต้น ส่วนสัจจะกับบุคคลอื่นเราก็พูดให้มีสัจจะไม่พูดส่อเสียดไม่พูดนินทาไม่พูดเอา ดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเพื่อจะได้หวังได้ลาภได้ผลประโยชน์เกิดขึ้นฉ้อโกงพวกนี้แหละศรัทธาญาติโยมด้วยวาจา เขาเรียกว่าคนชั่วนี่ก็สามารถทำได้ง่ายอันนี้เขาเรียกว่าคนชั่วทำได้ง่ายแต่คนดีเขาจะไม่ทำ ในสิ่งที่ เป็นสัจจะกับตนคือตั้งปณิธานตั้งจิตตั้งใจในสัจจะในศีลห้านั่นเองสรุปก็คือศีลห้าตั้งสัจจะเอาไว้ในศีลห้า เมื่อมีสัจจะแล้วทีนี้เราก็มีอหิงสะ อหิงสะกะนี่ก็หมายถึงว่าความไม่เบียดเบียนผู้อื่นอหิงสะนี่ก็ถ้าเราว่าหิงสะนี่ก็คือเบียดเบียน อะก็แปลว่าไม่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ไม่เบียดเบียนต่อหน้าที่การงานก็ดีไม่เบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดี ไป ทุบไปตีไปฆ่าเปิ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าไปเบียดเบียน เบียดเบียนซึ่งกันและกันนี้พระพุทธองค์ก็ตรัสห้ามไม่ให้ไปเบียดเบียนเขาเรียกว่าอหิงสะ เมื่อมีอหิงสะแล้ว <coughs> เราก็มีสัญญมะสัญญมะก็คือความสำรวมความสำรวมการแสดงออกทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี เขาเรียกว่าการสำรวมยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำเรามีสติมีความสำรวม เหมือนกับเราศรัทธาญาติโยมนี่ว่าจะ ดื่มจะกินจะยืนจะเดิน สติของเรามันต้องตั้งมั่น มีความสำรวมแล้วก็จะเป็นที่รักของบุคคลอื่น เหมือนกับพระภิกษุก็ดีแม่ชีก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดี มีความสำรวมไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ทำงานก็ดีไม่ว่าจะอยู่ในวัดในวาพระเจ้าพระสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาก็ดีการไปการมาหรือว่าการนั่งการดื่มการกินพวกนี้เราก็มีความสำรวม ซึ่งก็ถือว่าเป็นวินัยของสงฆ์ส่วนศรัทธาญาติโยมความสำรวมเป็นกิริยาอันงาม ของชายหรือหญิงก็ดีมีความสำรวม เกิดขึ้น พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าเป็นมงคลอันดีสำหรับศรัทธาญาติโยมที่มีความสำรวมตั้งจิตตั้งใจ ประพฤติกายให้บริสุทธิ์ประพฤติใจให้บริสุทธิ์วาจาก็ให้บริสุทธิ์นี่แหละเขาเรียกว่าสำรวมทั้งสามอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นธรรมอันสูงที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้สัญญมะหรือว่าสัญญโมนี่แหละศรัทธาญาติโยม แล้วก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าต้องเป็นผู้มีธรรมะ ธรรมะก็คือการฝึกตน ฝึกตนให้เป็นคนดีฝึกตนให้ขัดเกลากิเลสที่มันมาครอบงำเราไม่ว่าจะกิเลสโทสะโมหะโลภะราคะตัณหา กามฉันทะพยาบาทพวกนี้ถินมิทะอุทธัจจกุกุจจะวิกิกิจฉาทั้งหลายเนี่ยต้องขจัดให้มันออกไป อันนี้พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสธรรมเอาไว้การฝึกตนนี่เป็นสิ่งที่ดีฝึกในบุญในกุศลที่เราได้สร้าง ฝึกเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนี่เป็นต้น ศรัทธาญาติโยมก็ฝึกตนฝึกในหน้าที่การงานก็ดีก็คือการฝึกตนเขาเรียกว่าธรรมะ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ศรัทธาญาติโยมกว่าที่เราจะได้ผ่านมาหรือหรือได้ประสบผลสำเร็จนี้ เขาเรียกว่ามันก็ยากอยู่สำหรับบุคคลผู้ที่ปฏิบัติเพิ่งจะปฏิบัติใหม่ๆก็ดี ปฏิบัติมาก็ดีเพราะว่ามันมีสิ่งกีดกั้นให้เราได้สร้างความดีเหมือนกันศรัทธาญาติโยมก็คือนิวรณ์นี่แหละ นิวรณ์นี่หมายถึงว่าเครื่องกีดกั้นเครื่องลิดรอน เครื่องตัดทอนก็ว่าได้ตัดทอนกำลังของเราทางกายก็ดีทางใจก็ดี อันนี้เป็นสิ่งที่กีดกั้นเราต้องขจัดพวกโทสะโลภะโมหะเนี่ยออกไปถึงจะพ้นจากนิวรณ์ตัวนี้ เป็นเครื่องกั้นมีความโกรธก็มีความพยาบาทเกิดขึ้น มี ความโกรธมีความหลงเกิดขึ้นอยากได้ความโลภความโลภเกิดขึ้น พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้อยู่ห้าอย่างนิวรณ์นี้เป็นเครื่องกั้น ก็คือกามฉันทะเนี่ยกามฉันทะอยากมีอยากเป็นอยากได้ กามก็คือความใคร่ใคร่อยากจะได้รถใคร่อยากจะได้บ้าน ใคร่อยากจะได้แก้วแหวนเงินทองอันเนี้ยเป็นความใคร่แปลว่าความใคร่ ใคร่ในทางธรรมก็คือใคร่อยากจะฟังเทศน์ฟังธรรม ใคร่อยากจะปฏิบัติศีลสมาธิอันนี้เป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าความใคร่ใคร่อีกอย่างหนึ่งก็ความใคร่ โดยตัณหาราคะ อันนี้เราต้องแยกแยะความใคร่โดยกามฉันทะนี่แหละเป็นเหตุปิดกั้น ความดีของเฮาทางใจก็ดีเมื่อใจมันไปคิดในกามคุณทั้งหลายรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะเกิดขึ้น เราจะขจัดมันยังไงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตน ปัจจัตตังก็หมายถึงว่ารู้ได้เฉพาะตนฝึกตนธรรมะฝึกตนเองให้มันผ่านนิวรณ์นี่ข้อกามฉันทะให้มันได้ อย่างที่สองก็คือพยาบาทนิวรณ์พยาบาท เป็นสิ่งที่กีดกั้นความเจริญในชีวิตของคนเราก็คือความพยาบาท ความอาฆาตมาตร้ายต่อบุคคลอื่นก็ดี อาฆาตมาตร้ายริษยาอาฆาตต่อสรรพสัตว์หรือมนุษย์ก็ดีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งกีดกั้นทางจิตทางใจ ใจของเรามันก็ไม่สงบมี